สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ top 10 แชมเปี้ยนนะครับตะลุยเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือว่าบางคนน่ะอาจจะลังเลสงสัยว่า จะอัพตัวอะไรดีเอาไว้สู้กับเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยบางคนความก้าวหน้าเนี่ยยังไม่ได้สูงมาก บางคนยังเป็นThe Uncorrect นะครับ บางคนอาจจะเป็น Cavalier Thronebreaker อะไรอย่างเงี้ย รวมถึงกระทั่งพารากอนด้วยก็จำเป็นนะครับ ทุกสาย ความก้าวหน้าเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าตัวไหนที่จำเป็นกับ การเล่นเนื้อเรื่องบ้าง อันนี้ผมพูดถึง 10 ตัวหลักๆ ที่ผมคิดว่า มันน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ โดยที่ผมจะมาพูดสายแรกเลยนะครับ สายแรกคือไซแอนครับ ตัวแรกครับ Human Torch ครับ Human Torch เนี่ยต้านไฟกันน้ำแข็งนะครับ จุดเด่นก็คือว่าเอาไว้สู้กับสายสีม่วง หรือว่าสู้กับ node หรือความสามารถที่ มันบังคับเกมมาบังคับให้เราต้องมี buff ติดไฟอย่างเงี้ย ซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ แล้วก็ไปสู้กับสายสีม่วงหรือว่า Mystic เนี่ยได้เปรียบอย่างมาก แล้วความเก่งกาจของHuman Torch อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเขาสามารถเปิดโหมดโนวาได้นะครับ เป็นไฟโนวาซึ่งไฟโนวาเนี่ยจากเดิมนะครับที่เป็น debuff ธรรมดาจะกลายเป็น buff passive หรือ buff ติดตัวแล้วครับ นอกจาก buff ไฟนะครับ ติดไฟเขายังได้ buff power sting ด้วยนะครับ ใส่ให้ฝ่ายตรงข้าม power sting ก็คือว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาใช้ท่ามานะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะเสียเลือดนะครับ ประมาณนี้ ตัวที่ 2 ครับฮักครับ ฮักเนี่ยจะต้านพิษนะครับฮัก original เราเนี่ย ก็คือจะต้านพิษ สร้าง debuff นะครับ ลด การป้องกันทางกายภาพลงนะครับทำให้เราตีแรงมากๆ แล้วก็ถ้าสังเกตความสามารถของฮักอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีรูปดาบใช่ไหมหรือ buff fury นะครับ ถ้า buff fury ของฮักเนี่ยเป็น 15 มันเต็มอยู่ที่ 15 ความสามารถพิเศษของฮักเนี่ยจะทำงานคือท่าหนึ่งของฮักอ่ะ จะ stun นานมากๆเลยครับ ส่วนท่า2ของฮักเป็นการตบ นะครับทำให้สร้าง damage อย่างรุนแรง แล้วก็ damage ที่เน้นแบบปิดเกมเลยนะครับ ก็คือว่าพอเราได้ buff fury ถึง 15 แล้วนะครับ เราใช้ท่า 3 เราจะตีแรงแบบมหาศาลมากเลยนะครับ ในส่วนของฮักนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัวที่3 Scorpion นะครับ Scorpion อ่ะ เป็นตัวที่ดีมากๆ เพราะว่า ตัวของเขาเนี่ยจะกันสถานะผิดปกติได้พร้อมกัน 2 สถานะเลย โดยที่เขาเนี่ยจะเริ่มกันช็อคกับกัน Rapture หรือว่าวิบัตินะครับ แล้วตัวของเขาจะตีเป็น debuff พิษ อันนี้คือความสามารถแรกโดยที่ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ เราสามารถเริ่มการต่อสู้นะครับ ความสามารถก่อนการต่อสู้ได้อย่างเช่น ถ้าเราไม่ได้เลือกอะไรเลยเนี่ย มันก็จะกันช็อคกับกัน Rapture นะครับ หรือกันวิบัตินะครับ แต่ว่า การโจมตีของเรามันจะเป็นพิษ สำหรับบางตัวเนี่ยที่มันกันพิษใช่ปะไปตีปุ๊บเอ๊ะมันเสียเปรียบอะไม่ได้แน่ๆเราก็ไปเลือกการต่อสู้ได้ครับก่อนการต่อสู้เนี่ยมันจะมีเปิดโหมดนะครับก็คือเป็นโหมด ช็อคหรือโหมด Rupture ก็ได้ครับสมมติถ้าเราเปิดช็อคเนี่ยเราก็จะกัน2สถานะก็คือกันพิษนะครับ แล้วก็กัน Rupture นะครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือว่าถ้าเราตี debuff ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรเราจะไม่กันอันนั้นแต่เราจะกันอีก2อันที่เหลือนะครับเดี๋ยวไว้เล่นเดี๋ยวก็คงจะเข้าใจนะครับก็คือว่าสกอร์เปียนเนี่ย เวลาตีติด debuff เนี่ยมันจะเป็น power sting นะครับ power sting ก็คือว่าเมื่อฝั่งตรงข้ามอ่ะใช้ท่าไม้ตายนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเสียเลือดนะครับ แล้วก็ถ้าสกอร์เปียนเนี่ยมีการปลุกพลังหรือ awaken แล้วเนี่ยสกอร์เปียนจะได้เลือดคืนมาด้วยนะครับเมื่อใช้ท่าที่2นะครับ มันเป็นตัวที่โอ้โหยืนได้นานนะครับสารพัดประโยชน์มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสกอร์เปียนนี่ก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่น Battleground ได้ด้วยเนื้อเรื่องก็ได้นะครับสุดยอดมากๆ ตัวที่4ครับไททาเนียครับไททาเนียเนี่ยข้อดีของไททาเนียก็คือว่าไททาเนียเนี่ยไม่มี buff ติดตัวครับก็คือไททาเนียจะไม่มี buff มันเหมาะกับ บาง node นะครับ ที่มันบอกว่าถ้ามี buff เกินเท่านี้เท่านี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็น degen หรือเสื่อมถอยให้กับตัวเองเสียเลือดอะไรประมาณนี้แต่ว่าไททาเนียเนี่ยไม่มีนะครับไททาเนียเนี่ยมีประโยชน์ตรงนี้มากๆแล้วก็ไททาเนียเนี่ย จะตีติด debuff ได้เยอะครับแล้วก็ปิดเกมได้ไวนะเป็นตัวที่ ถือว่า ใช้งานได้สารพัดประโยชน์อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวที่ มันจะเอาไปเล่นเนื้อเรื่องก็ได้ Battleground ก็ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ combo ก็คือว่าเราจะใช้ท่า1ท่า2ก็ได้แต่ถ้าเราแบบเน้นแบบม้วนเดียวจบนะครับโดยส่วนใหญ่อะถ้าเราเล่น Battleground หรืออะไรเงี้ยถ้าจะม้วนเดียวจบเนี่ยเราก็จะไปท่าที่3แล้วเราก็จะตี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 แรงตีแรงตีแรงเงี้ยจนกว่ามันจะตายอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับไททาเนียก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับน่าปั้นมากๆตัวที่5ครับซิลครับ ซิลเนี่ยก็คือ เขาจะต้าน Rupture นะครับหรือต้านวิบัตินะครับหรือว่าความระยะเวลาของมันเนี่ยจะน้อยลงนะครับ เล่นง่ายแล้วก็ damage ไวนะครับมีการหลบหลีกอัตโนมัติของท่าไม้ตายให้1ครั้งนะครับ ถ้า Awaken แล้วเนี่ยมันจะเมื่อตีติดกำแพงหรือว่าตีแรงให้ฝั่งตรงข้ามลบแบบจะมี buff slow นะครับก็คือว่าไอ้ buff ไร้เทียมทานหรือ buff สีเหลืองอะ buff unstoppable มันจะไม่ทำงานนะครับ เป็นตัวที่ตีแรงแล้วก็สร้าง debuff ได้เยอะแล้วก็คล่องตัวมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวซิลนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับเป็น Spider Ham ครับ Spider Ham เนี่ยเล่นง่ายมากก็คือตีไปเรื่อยๆปล่อยท่าสองครับ ตัวเขาเนี่ยก็จะต้าน debuff เสื่อมถอยนะครับ หรือ buff regen ระดับหนึ่งเลยนะครับ สร้างเป็น debuff Power Sting นะครับสั่ง ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือแบบสร้างได้เยอะแล้วก็เล่นง่าย อันเนี้ยแล้วแฮมเนี่ยเหมือนจะตัวเล็กใช่ไหม แต่จริงๆแฮมอึดนะ แฮมต้าน damage กายภาพได้สูงนะครับ แฮมเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอึดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหลบหลีกอัตโนมัติด้วย ต่อไปครับโฟตอนครับ โฟตอนเนี่ย คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะต้านเลือดนะครับ แล้วก็โฟตอนเนี่ยสามารถปัดป้องหรือว่า parry การโจมตีที่ไม่สัมผัสตัวได้ อย่างเช่นบางคนอาจจะเคยเจอออนสล็อตใช่ไหมออนสล็อตคือถ้ามันพุ่งมาตีเนี่ยเราจะ parry ไม่ได้ใช่ปะแต่ว่าโฟตอนเนี่ยทำได้นะครับ โฟตอนทำได้ ก็จะ parry การโจมตีที่ไม่สัมผัสตัวได้นะครับ ดีมากๆ แล้วก็เอาไว้ตีพวกล่องหนได้ครับ การโจมตีกลางของโฟตอนเนี่ยมันจะ ไม่สัมผัสตัวทำให้แบบว่าไม่สนใจการล่องหนนะครับ แล้วก็ถ้ามันเป็นอยู่ในร่างนะครับ อีกร่างหนึ่ง ร่าง Pure Light นะครับ ร่างแสงเนี่ย ก็จะตีไม่ miss เหมือนกันนะครับ ก็ดีดีมากๆอย่างหนึ่งเลยครับ ดีดีแบบสุดยอดเลย เอาไว้ตีเอเบอรี่มาวนี่แบบโอ้สุดยอดเลย ต่อไปครับ ชีฮักครับ ชีฮักเนี่ยอาจจะดูเหมือนตัว basic นะครับ อาจจะดูเหมือนตัว basic ที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ part เนื้อเรื่องเนี่ย ชีฮักอ่ะ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าชีฮักเนี่ยต้านพิษนะครับ แล้วเมื่อชีฮักตีแรงอ่ะจะทำให้เกิด buff slow debuff slow นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหลบหลีกไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยการโจมตีที่มันเป็นแบบ unstoppable หรือ buff เหลืองเนี่ยมันก็จะแบบไม่ส่งผลอะไรเนี่ยคือชีฮักอ่ะยิ่งตัวคู่ต่อสู้เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยก็จะยิ่งเหมือนกับว่าความสามารถของเขาก็จะ ทำงานแบบว่าเมื่อฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่เนี่ยก็จะล่อท่าออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิด ต่อไปครับโจฟิกซิสนะครับโจฟิกซิสเนี่ยคือทำคลิปไปแล้วนะครับ คือต้านพิษนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ ถ้าเราตีปิดเบาเนี่ย เราจะดูดเลือดได้นะครับ ดูดเลือดได้แบบโห แบบมหาศาลมาก ดูดได้แบบดีอ่ะ เป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆ คือเราอ่ะเล่นยังไงเราก็จะแบบเสียเลือดใช่ไหม ถ้าเราเล่นโจฟิกอ่ะ เราตีปิดเบาปิดเบาเงี้ยเราก็จะดูดเลือดคืนมา ดูดเลือดได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็เป็นตัวที่ยืนได้นานนะครับ คือท่าหนึ่งนะครับ ใช้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบว่า สร้าง debuff เลือดออกนะครับ ท่า2เนี่ยก็จะทำให้ stun นะ แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับสำหรับตัวนี้คืออึด ยืนนานนะครับ แล้วก็คุ้มค่า ตัวต่อไปครับ ตัวสุดท้ายแล้วไม่พูดไม่ได้เลยครับ คือวอยครับ วอยเนี่ย จุดเด่นของเขาเลยคือเขาต้านไฟนะครับ แล้วก็สร้าง debuff ให้คู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ห้ามฟื้นพลังไม้ตายนะครับ ฟื้นเลือดไม่ได้อะไร ยิ่งฟื้นเลือดเขาจะเสียเลือดเองเงี้ย วอยเนี่ยเป็นตัวที่ สุดยอดมากๆใน part ของเนื้อเรื่องมากๆนะครับ เพราะว่าบางสถานการณ์หรือบอสบางตัวเนี่ย จำเป็นที่จะต้องใช้วอยนะครับในการเล่น เพราะว่า พลังเกรดท่าไม้ตายเนี่ยมันเด้งใช่ไหมแล้วก็ใช้วอยในการช่วยชะลอไม่ให้มันแบบ ท่าไม้ตายมันทำงานนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะแบบฟื้นฟูใช่ไหมวอยเนี่ยก็จะไปช่วยขัดขวางการฟื้นฟูของมันให้มันเป็นแบบ ฟื้นฟูไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าวอยควรที่จะ awaken หรือว่าควรที่จะปลุกพลังนะครับ เพื่อที่จะทำให้วอยเนี่ยเก่งถึงขั้นที่สุดนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับแชมเปี้ยนนะครับที่พูดมาทั้ง 10 ตัวนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นนะครับ อย่างไรหรือพูดผิดประการใดนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีรับฟังนะครับ เดี๋ยวก็จะแก้ไขไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ใครมีแชมเปี้ยนที่แนะนำเพิ่มเติม ก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะครับ เผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวนี้ ก็สำคัญนะอะไรเงี้ย คนที่เป็น อ่านคอมเมนต์เนี่ยก็จะได้แบบว่าได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ